สมมติอย่างสาวๆ
ครับ
ต้องเริ่มตรวจตั้งแต่อายุ
ถ้าเป็นสาวเนี่ยมีประจำเดือนอายุยี่สิบขึ้นไปเนี่ยควรจะตรวจตัวเองแล้วครับ
อ๋อนี่หมายถึงคลำตรวจด้วยตัว
ตรวจ
คลำตรวจด้วยตัวเอง
เอง
ยังไงฮะ
ครับ
อ๋อ
วันแรกก็ดูกระจกแล้วยกมือขึ้นดูว่าไอ้ลักษณะของเต้านมนี่มันเท่ากันไหมหัวนมใช่หัวนมมันเท่ากันไหมครับ
balance หรือเปล่าหรือ ผิดปกติ
ไม่หัวนมชี้ชี้เป็นอยู่ขนาดเท่ากันหรือเปล่าคุณ
อันนั้นก็ดู อ่าถ้า
คือมองกระจกดูแล้วว่าดูมันเหมาะสมดู
ดูว่า
คือมันไม่สามัคคีอ่ะ
อ่
อ่
มันสา
า
าใช่
มัคคีไหมอ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้หนึ่งแล้วถ้ามันยุบเข้าไป
ใช่
ตัวเข้าไปอย่างนี้
เออและและคำคำเห็น
หลังจากนั้นก็มาคลำนะครับ
วิธีคลำนะคะ
ฮะ
โดยการคลำเนี่ยก็ต้องใช้ฝ่ามือนะครับไม่ใช่
ฝ่ามือนะ
ไม่ใช่หยิบอย่างนี้นะครับอย่างนี้เป็นการผิดอ๋อ
ไม่ได้หยิบอย่างนี้
คุณหมอบอกว่าใช้ฝ่ามือกดลงไปอะฮะกดลงไปต้องยกแขนด้วยไหมฮะ
นั้นผิด ใช่ครับกดแล้วก็คึง ยกแขนด้วยก็ได้หรือไม่ยกก็ได้นะครับครับ
ยกแขนด้วยไม่ยกก็ได้กดลงไปนะรอบๆใช่ไหมฮะแต่ว่าอย่าเอามือนี้หยิบหยิบแบบนี้
ครับ ครับ ถูกต้องใช่ถูกต้องเพราะว่ามันจะไปหยิบเอาเนื้อเต้านมมาแล้วทำให้เราเข้าใจ
เพราะเพราะอะไรฮะ
นึกว่าเป็นก้อน
ผิดว่าเป็นก้อน
อ่าเข้าใจผิด
อ๋อแต่ถ้าเกิดใช้ฝ่ามือครับกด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 ลงไป
ครับ ถ้ามีก้อนจริงๆเราจะคลำได้เหมือนกับเป็นลูกหินกลิ้งอยู่นะครับใต้ฝ่ามือครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
และขณะเดียวกันเราก็เลื่อนมาคลำที่ใต้รักแร้ด้วยนะครับว่ามีก้อนมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามะเร็งเต้านมถ้ามันมีแล้วเนี่ย
อ้าว ครับ
บางครั้งมันไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ามันมาโตที่ที่ที่ต่อมน้ำเหลืองที่ใต้รักแร้ได้นะครับนั้นต้องตรวจด้วยเพราะเป็นบริเวณซึ่งมะเร็งเต้านมจะไปอันแรกเลยครับที่ต่อมน้ำเหลืองที่ใต้รักแร้ระยะเวลาที่ตรวจตัวเองเนี่ยควรจะหลังจากประจำเดือนหมดไปประมาณเจ็ดวันสิบวันหลังจากเลือดออกวันสุดท้ายนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ อื
ค่ะ
ม
นับเอาวันเลือดออกวันสุดท้ายนะ
ครับแล้วอีกเจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่เต้านมเนี่ยกลับคืนสู่สภาวะเกือบปกติแล้วไม่ได้อยู่ใต้อิทธิพลของฮอร์โมนที่มีการ
แล้วอีกเจ็ดวัน
ค่ะ
เปลี่ยนแปลง
อ่ะวันนี้เราได้รู้เรื่องมะเร็งเต้านมกันเยอะนะครับก็เตือนท่านผู้ชมไปนิดนึงว่ายี่สิบขึ้นไปก็เริ่มตรวจด้วยตัวเองได้แล้ว
อืม
ถ้าสี่สิบขึ้นไปควรจะมา
เมมโมแกรม
บริการแล้วก็อัลตราซาวด์นะฮะ
อัลตราซาวด์
ไม่ครบ
เพื่อตรวจเช็คดูให้ให้ละเอียดนะครับ
ครับ